สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับกลับมาผมใน Kim sirapop YT นะครับวันนี้กลับมาในการรีวิวของเจ้าตัวคีย์บอร์ดเกมมิ่ง Nubwo X802 ครับคีย์บอร์ด mini RGB 97% เชิญชมกันได้เลยครับ วันนี้ก็กลับมาในการรีวิวของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวหนึ่งนะที่ผมได้จัดมาเพิ่งประมาณ 2 อาทิตย์แล้วผมได้ทดลองใช้แล้วคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะเป็นคีย์บอร์ดเจ้าตัว Nubwo X802 เป็นคีย์บอร์ดที่เบามากคีย์บอร์ด 97% นะก็คือหมายถึงมีnumpad ตัดไอ้พวกอยู่ตรงปุ่ม ที่มี 6 อันนะครับที่เป็นปุ่ม delete ปุ่ม home ปุ่มพวกนี้นะครับย้ายไม่ได้ย้ายนะตรงนั้นก็คือลดปุ่มพวกนี้ออกไปเหลือแค่ปุ่มข้างบนก็คือ delete PG up กับ PG DN ผมได้สั่งเป็นสีดำก็จะมี 3 สีด้วยกัน เป็นมีสีแดงกับสีเทาแล้วก็สีเจ้าตัวนี้คือสีดำเป็นคีย์บอร์ดที่ Nubwo ได้ออกมาล่าสุดเพิ่งนับตอนนี้นะครับประมาณได้ประมาณ 6 เดือนถึง 8 เดือนนะคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ออกมาแล้วได้มีโอกาสรีวิว เป็นคีย์บอร์ด Red Switch เสียงมันก็จะนุ่มๆ มันจะมี Red Switch กับ Blue Switch เป็นคีย์บอร์ดที่มี 97 ปุ่มนะคือเขาเรียกว่า 97% คีย์บอร์ด mini RGB ปรับแสงได้ปรับได้มัน 18 โหมดเลยแสงนี้นะครับได้ 5 ระดับนะครับปรับแสงขึ้นลง 5 ระดับ เป็นคีย์บอร์ด Lightning Game Mode ด้วยนะเป็น custom นะไฟก็ทำได้ครับตามสไตล์ของคุณนะเป็นคีย์บอร์ด Dust Loop นะครับ Mechanical Switch นะครับเป็นสวิตช์แบบ Nikon นะครับแบบกันฝุ่นรองรับการกดมากกว่า 50 ล้านครั้งมันมือชมนักเสียงอ่ะมันจะแบบนุ่มๆหน่อย Red Switch นะแต่ถ้าเป็น Blue Switch มันดังแต๊ดแต๊ดแต๊ดนะครับมันจะดังนะคนไหนที่แบบอยู่หออยู่บ้านนะครับกลัวแบบแฟนรำคาญนะครับหรือผู้ปกครองรำคาญก็อย่าเลือก Blue Switch นะเลือก Red Switch เสียงก็จะนุ่มกว่า 100% Anti Ghosting นะครับตอบสนองที่แม่นยำไร้ที่ตินะครับมีประสิทธิภาพเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกม ก็ชื่อบอกมันเป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะครับเบาด้วยนะที่ผมถือนี่เบามาก สามารถถอดสายได้ที่เสียบนะครับเป็น Type C นะครับ to USB Type A เสียบเข้าโน้ตบุ๊กคอม PC ต่างๆ ตามต้องการสำหรับท่านผู้ชมเลย พร้อมภาษาอังกฤษภาษาไทยคีย์บอร์ดนะครับอันนี้คือสีดำสีดำนี่มีสีดำขาวเหลืองเนี่ยมันจะสลับสีผมชอบมากนะ Nubwo ออกมาเป็นรุ่นล่าสุดนี้ต่างจากก็คือ Nubwo X36 ก็คือมันจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีขาว อันนี้มันมีสีตัดมันก็คือสีเหลืองสวยและเบา แต่มันจะตัดพวกฟังก์ชันต่างๆ ก็คือคีย์บอร์ดราคามันจะ drop ลงมา เพราะว่าจะไม่มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธกับ wireless มันไม่มีนะครับต้องเสียบสายเท่านั้นนะครับแต่สายนี้สามารถเข้าเสียบออกได้นะครับคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีซอฟต์แวร์ในการปรับไฟปรับต่างๆ มากมาย ปรับฟังก์ชันในการทำงานของแสงไฟที่ตัวคีย์บอร์ดแต่ละโปรไฟล์ได้นะครับของช่อง Nubwo Official ของเขานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งให้นะครับถ้าท่านผู้ชมจะดูคู่มือการใช้งานในการติดตั้งซอฟต์แวร์ อุปกรณ์ภายในกล่องมีใบประกันรับประกันของทาง Nubwo ตัวสติ๊กเกอร์นะครับแถมมาให้คือ Nubwo X Series นะคือใบคู่มือนะครับมีใบคู่มือให้เราดูว่าเราสามารถปรับปุ่มอะไรได้บ้างสาย USB Type A นะครับ to Type C เพื่อเชื่อมต่อสายเป็น 1.5 เมตร หรือสายอาจจะสั้นนิดนึงไปหน่อยผมจะ test ไฟให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง มีประมาณ 18 โหมด มีระบบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยการ test นะครับว่ามันมีระบบอะไรบ้างท่านผู้ชมครับ คือการปรับไฟเนี่ยง่ายๆเลยของคีย์บอร์ด Nubwo X802 นี้ที่ผมนั่งศึกษาดูนะครับ ก็คือเราการกด FN แล้วจะมีปุ่มวนๆเนี่ยคือ M ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด FN แล้วก็ปรับไฟนะครับนี่นี่ไฟมันก็จะเล่นลำดับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือไฟแบบเหมือนน้ำลงก็จะเป็นคีย์บอร์ดนี่ไล่สีไปทางนู้นนะครับชมนะคือปรับไฟได้ท่านผู้ชมนะก็คือปรับเลขนี้ก็คือสมมุติเราปรับก็คือปิดนะครับปรับขึ้นลงก็มีไฟกดไปก็จะดับนะวิวก็จะดับแน่ถือว่าเจ๋งมากนะครับชมนะเราสามารถปรับความเร็วได้ตรงด้านล่างนี้นะชมนะคือเราปรับกด FN นะครับกด FN นะครับให้มันช้าก็ได้นะเรากดช้ามันจะมีไฟแดงขึ้นว่านี่คือมันช้าแล้วนะนี่มันจะเตือนว่าโอเคมันสุดทางแล้วคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้แล้วว่าปรับได้ความเร็วได้แค่นี้นะครับมันปรับได้มา 18 โหมดท่านผู้ชมลองเลือกเองแล้วกันว่าคุณชอบอันไหนนะครับนะเสียงก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ คีย์บอร์ดนี้ครับถ้าอยากปรับอะไรนะครับตั้งโปรไฟล์หรือปรับแต่งเติมเพิ่มนะครับต้องไปปรับที่ทางซอฟต์แวร์ Nubwo ด้านล่างคลิปให้ท่านผู้ชมดูว่ามันปรับแต่งยังไงท่านผู้ชมนะก็คือเดี๋ยวจะมีคลิปของทางช่อง Nubwo Official เขาจะมีการบอกทุกอย่างของคีย์บอร์ดใน Nubwo X802 เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับก็คือปรับแสงได้สวยและงามมาก 18 โหมดถือว่าเยอะมากในกล่องคีย์บอร์ด mini RGB แบบนี้ราคาประมาณนี้ แล้วก็ปรับไฟได้มา 1 5 ระดับ 0 ถึง 5 นี่ก็ถือว่าสว่างมากนะครับปิดไฟก็ได้เปิดไฟก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมตามสไตล์ของคุณเลยนะครับ ราคาเจ้าตัวคีย์บอร์ดเกมมิ่ง Nubwo X802 นะครับ Cardinal mini RGB นะราคาอยู่ที่ 729 บาท ถ้าเรามีโค้ดส่วนลดก็จะราคา 729 บาทในแอปส้ม ก็สามารถสั่งกันได้นะครับในคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าราคาถูกมาก แต่มันจะตัดฟังก์ชันพวก wireless ไม่สามารถเชื่อม wireless ได้ จะไม่เหมือนคีย์บอร์ดที่ผมรีวิว Nubwo X36 อันนั้นจะเป็นคีย์บอร์ดที่ดีมากครับก็คือราคามันจะย่อมจะสูงขึ้นเพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดที่เชื่อมแบบไร้สายชาร์จไฟได้นะครับผมอันนี้ก็มันต้องต่อกับ USB Type A to Type C นะครับผมก็คือต้องเสียบโดยตรงเข้าโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตามของคุณที่ต้องการเลยนะครับการรับประกันเจ้าตัวคีย์บอร์ดเป็นรับประกันประมาณ 2 ปีกันของทาง Official ของเขาเลยนะคนไหนจะเคลมหรือมีปัญหาอะไรก็ติดต่อทางเว็บ official nubwo.com เลย การให้คะแนนของเจ้าตัวคีย์บอร์ด Nubwo X802 ครับด้านดีไซน์ผมให้เต็ม 10 ผมชอบคีย์บอร์ดที่มันมีสลับสีก็คือเหลืองขาวดำนี่ผมชอบเต็ม 10 การจับของตัวสวิตช์นะครับคือมันแกะง่ายแล้วก็เป็นสวิตช์ red switch ด้วยสบายมากติ๊ดติ๊ดติ๊ดนุ่มนวลมากฟังก์ชันต่างๆ ผมให้ 9 เต็ม 10 อาจจะฟังก์ชันน้อย ไฟปรับได้ 18 โหมดถึง 5 ดับผมให้ 9 เต็ม 10 เลยนะ แต่มันจะตัดผมตัดใน1คะแนนก็คือพวกฟังก์ชันพวกแบบ wireless บลูทูธอะไรพวกนี้จะไม่มีคีย์บอร์ดที่ประมาณราคาครึ่งอันนี้อยู่คือพวก Nubwo X36 ที่ผมรีวิวไปจะเป็นคีย์บอร์ดเจ้าตัวนั้น ราคาเจ้าตัวนั้นก็จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยนะครับอาจจะประมาณ 200-300 นะตอนนี้นะราคาตัวนี้เป็นรถไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชมนะต้องไปดูทางแอปต่างๆในช้อปปิ้งออนไลน์ ราคาต่างๆมากมายราคานี้ผมให้ 7 เต็ม 10 ยังแพงไปหน่อยนะครับแต่ก็เหมาะสมกับราคานี้แหละเหมาะสมกับคีย์บอร์ดตัวนี้แต่อาจจะลดลงไปนิดนึงก็ได้นะถ้าว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันยังไม่ว้าวเท่าไหร่แต่ผมชอบที่ว่ามันเบาแค่นั้นแหละด้านดีไซน์เนี่ยผมมันเบามากนะแล้วก็ด้านแบบราคานี่มันอาจจะสูงเกินไปนิดหน่อยสำหรับผมนะก็ฟังก์ชันก็เยอะนะคือเดี๋ยวนี้คีย์บอร์ดมันก็เหลือแค่นี้ชมบางคนเขาแบบอยากกด numpad คือพิมพ์เลขต่างๆเขาได้ตัดฟังก์ชันตรงด้าน 6 ปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เหลือแค่ประมาณ 97% หายไปประมาณ 9899 3 ปุ่มหายไป 3 ปุ่มก็คือเหลือ 4 ปุ่มไว้ข้างบนตรงนี้ทำให้เราแบบสำหรับในการเราไว้วางบนโต๊ะนี้ไม่กินพื้นที่เกินไปนะครับผมชอบสำหรับตัวนี้นะ โดยสรุปของคีย์บอร์ดเจ้าตัว Nubwo X802 ก็คือเหมาะกับใครในการเล่นเกมเหมาะในการพกพานอกสถานที่หรือกับการใช้งานทั่วไป การพกพานอกสถานที่ท่านผู้ชมที่อยากไปแบบพิมพ์งานไม่อยากใช้แบบเนี่ยพิมพ์งานในโน้ตบุ๊กก็คือพิมพ์แป้นพิมพ์วันนี้ สามารถพกได้มันเบามากผมถือเนี่ยยังถือแค่นี้ก็คือแบบเนี่ยเบามากไม่แบบหนักมากเกินไปนะมันไม่หนักเลยนะครับพกพาใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กพกไปสถานที่ไปพิมพ์งานต่างๆ แต่มันจะมีข้อเสียก็คือมันเชื่อม wireless ไม่ได้ ต้องพกสาย Type A แล้วก็ To Type C แล้วผมแนะนำเลยว่าถ้าคนไหนไม่อยากได้เสียงดังนะครับแนะนำเป็น Red Switch แต่ถ้าคนไหนที่ชอบแบบเสียง หนักแน่นนะไปทาง Blue Switch ได้เลย หรือถ้าคุณผู้ชมชอบสีไหนมีให้เลือก 3 สี สีดำนะครับสีแดง สีเทา สามารถเลือกกันได้เลยครับฝากไว้แค่นี้กันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็คลิปครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะมีbackground รกหูรกตาให้ท่านผู้ชมดูกันก็ต้องขออภัยด้วย ผมมาถ่ายที่บ้านคลิปนี้ต้องลงเดือนหน้าแล้วผมต้องรีบถ่ายรีบตัดรีบถ่ายแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับในวันประมาณ 2 คลิปในสิ้นปีนี้ก็มีคลิปนี้กับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวลุ้นกันว่าเป็นคลิปอะไรวันนี้ก็ขอลาไปก่อน Nubwo X802 ฝากไว้ท่านผู้ชมลองตัดสินใจกันได้เลยวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ